อ่ะมาทดสอบ สินค้าใหม่ล่าสุดของเรานะฮะ อันนี้อะไร สีน้ำมัน อันนี้กาวตะปู อันนี้โฟมนะฮะโฟมซ่อมแซมบ้าน อันนี้สีสเปรย์นะฮะ อันนี้อะคริลิกนะฮะ สังเกตได้ว่าพวกนี้มันล้างออกยากหมดเลยนะเวลาเลอะมือ ใช่ไหม
ครับ
อ่ะ เราจะมาลองกันเลยแล้วกัน เอาอะไรดีโฟมก่อนแล้ว
เปิดมายัง ก่อนนะ
โอ้โห ค่อยๆไหลออกมาวะ นี่แม่งเหนอะเหนอะชิบหายแน่นอน โอ้โห อืมเหนอะมากเลยฮะ
เหนียวเลยนะ
เหนียวจัด ทิชชู่เปียกธรรมดาออกไหมเอ่ย
ออกไหม ค่าค่าเท่ากับน้ำแหละ
ขาเท่ากับน้ำ อืมเหนอะมากครับ โอเค ใช้วัสดุใหม่ของเราดีกว่า อ่ะผมจะเอาอันนี้นะฮะ เรียกว่าโคตรทิชชู่แล้วกัน
โคตรโคตรที่ผมสู้
สำหรับการเช็ด โอเคฮะ ก็สะอาดละระดับหนึ่งแล้วล่ะ
อ่า
อ่า
ยังมี มองไม่เห็นนะ
แต่มันไม่เหนียวแล้วไง นี่ก็ปัดปัดออก อืมมือผมไม่แห้งด้วย ไม่เหมือนโดนพวกทินเนอร์เอามาล้างนะ
โอเคเลยใช่ไหม
โอเคเลยจับดูเลย
อ่า อ่า
เอามือปาดเลย
ไม่แห้งนะฮะ
นะ ไม่เหนียวแล้วนะ
ไม่แห้งไม่แห้งไม่เหนียว
เออ โอเค รอด
อ่ะ
สเปรย์
ไกลๆหน่อยเลย เอาเลย อือหือ
อ่ะถูถูถู
โอ้โห เป็นไง
แสบไหม
ยัง
รอรอสักพักนะปบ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 อ่า
เหนียว
อ่ะ เอาด้านหยาบนะฮะด้านที่มีกากเช็ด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 ดู
ด้านหยาบ ถูกงี้เลย
เช็ด
เฮ้ย
หมด
เฮ้ย
แบมือหน่อยฮะแบมือ
เกลี้ยงจริง
โอ้โห
มือแดงมาก
แดงนิดหน่อยครับกูเสก
เป็นไงฮะมือยังชุ่มชื้นไหมฮะ
มันสาบ ใช่ใช่
อ่าปกติต้องใช้ทินเนอร์นะ
ใช่
มานั่งเช็ดแล้วแม่งกัดผิวชิบหายเลย
อ่ะ
อันนี้มันไม่กัดนะฮะ
อ่า ต่อไปฮะ อ่า
แบมือฮะแบมือฮะ
อ่าแบมือฮะ
อ่าเอาสีมา
เอาเลยครับเก็บดีกัน อ่า
เนี่ยสีน้ำมันนะ
เท พอละเออถูถู
เยอะจังเลย
โอ้โห
โอ้
โอ้
โห
โอ้โอ้กระเด็นกระเด็น้
โอ เช็ดออก
โอ้โห
โอเคคร่าวๆแบบมือ
แม่มือมา
เล็บดำเลย
อ่ะ
อ่า
เรียบร้อย
อ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ กาวตะปูอ่ะบีบมา ทดสอบด้วยอันนี้น่าจะเหนียว
บอกเลยว่า
โอ้แม่ง
โคตรจะเหนียว
เหนียวจริงเว้ย
เออ
นี่ฮะ
เนี่ย
ให้รู้ว่าเช็ดอะไรบ้างก็ได้นะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องรู้ว่าออกมากออกน้อยหรือเปล่า
อื ม
ไล่โหอีกข้ามขาวอะไรวะเนี่ย
ของ
โฟมจากทิชชู่ครับ
อ๋อมีแฟบออกมาด้วยเหรอ
บีบให้แฟบออกมา จะได้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ โอเค
เออแต่ล้างแล้วดีนะ เหมือนมีอะไร
ล้างมือนิดนึง
อ๋อนี่ปะล่ะอะไรไม่รู้มีน้ำข้างในด้วย
อ่ะเรียบร้อย สะอาด อ่าอันนี้ฮะ ทิชชู่เปียกมาเช็ดหน่อยเด้อ
ก็ออกนะครับ
ออกเหมือนกัน ออกแต่คราบยังอยู่ อืม
อ่ะฮะ
เรียบร้อย สะอาดเอี่ยม เทียบกับอีกด้านหนึ่ง
โอ้โห
เอออ่าอ่า
อ่ะ อันนี้วัสดุเป็นอะไรอ่ะ ไม้เคลือบเหรอ
มา
เงา
ใช้ได้สารพัดประโยชน์
เงาวับเลย
อ่า เหมือนใหม่ อ่า เดี๋ยวดูหน่อยเด้